ครับของเมื่อวานของซาเวตสกอร์เราเหมือนจะครบแล้วนะครับซาเวตมันได้ครบ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ครบได้ไงวะ
โอเคนะพี่
มันมาตินเคสสุดท้ายครับ12มันอุ้มลงน้ำครับ
เอ้ย
ทัน
ตำรวจช่วยไม่ได้พี่นาทีสุดท้าย
ผม
ช่วยได้เคสเดียวพี่ช่วยเคสพี่เต๋ออย่างเดียว
ต่อหน้าเลย
วาย
ครับ
เอ้า
ของซาเวตครบแต่เรายังไม่ได้ไปคุยที่ TC นะครับกับ
เอาเหรอ
ไม่ได้คุยจบครับ
เอางั้นไปคุยดีกว่างั้นไปคุย TC ดีกว่า ไหนครับซาเวตอยู่ไหนเอ่ยมาคุยเรื่องซาเวต
โอเค
เรียกซาเวตมาเลยครับเรียกซาเวตมาเลย
ครับ
เอ้ยแล้วมันจบได้ไงวะบ๊อบพี่
โอ้โดนอุ้มไงเพื่อนมาตินโดนไง
มีอะไรปะล่ะมีอะไรกูแบบถ้าเอาไปคุยกับมันปะล่ะ แต่กูมี
ไม่มีว่ะแต่ แก่วาเลนกับอะไรนะ วาเลนมีกับซาเวต
ว่า
มันฉกศพไง ของวาเลนไป
มันก็แบบเข้า
และเออปะ
ลมประมาณวาเลนอุ้มมาประมาณ20นาทีแล้วซาเวตเอาไปอุ้มต่อครับ
ฮะ
ไม่ใช่ดิมันบอกว่าเหตุการณ์ประมาณว่ามันไฟลงไฟพร้อม
งั้นเรียกวาเลนมาเลยบ๊อบเรียกวาเลนมาเลยถ้างั้น
แต่กูไม่มีเบอร์แต่แบบวาเลนมันเป็นคนแทงตาย
เบอร์พี่คิมทัน
แต่ซาเวตมันมาเอาไป
1 3 ตัวหรือ 1 4 ตัววะจำไม่ได้
แล้วก็มันพูดแซะด้วยพูดแซะ ถ้ามึงไม่เอาไม่ตายกูเอาเองนะกูจะเอาเองนะ
เอ้าอย่างงี้จะจบได้ไงอ่ะเฮียแย่งศพกันอ่ะมันนับด้วยเหรอวะ มันต้องอุ้มตั้งแต่45หรือเปล่า หมายถึงว่าถ้ามึงจะเอาแต้มของแก๊งตัวเองมึงต้องอุ้มตั้งแต่45ดิไม่ใช่มึงเทรดอย่างงี้มันน่าเกลียดไอ้เหี้ย
ประมาณนั้นแล้วก็อะไรวะเคียวโมเมื่อวานเล่นกับโฮริซอนเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่โฮริซอนดิฮุกซุนฮุกซุนกับวาเลนอยู่ที่เลเบลแล้วอยู่ดีเหมือนมันขึ้นรถปิด
มันแย่งใช่ป่ะวาเลนมาบอกเลยใช่ป่ะเนี่ย
วาเลนมาบอกเลย
โอ้โหเฮียจัด
ก็มีผู้แซะนิดหน่อยผู้แซะนิดหน่อย ผู้แซะใส่วาเลน
โอ้โหแซะด้วยไอ้สัตว์
แต่โอโม่ได้หนึ่งกระทงเลยนะมันไปอีก story เราเมื่อวาน
ใช่เหรอ
อยู่ดีเรียกปุ๊กซุนไปคุยเฉยเลย
อ้าว
แต่นั้นนี่เราเล่น story อยู่อะ
เอ้ยโอโม่มึงเก๋าจังอะ
หนึ่งกระทงแล้วกูถามเดนนี่ถามว่าเดนนี่เล่นได้ แต่ไม่รู้ว่ากี่ใบ
โอโมอาจจะไม่รู้ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่ในแก๊งนั้นก็ได้ครับพี่ผมว่า
เอ้ยเอางี้ครับคือ TC ครับถ้าซาเวตไม่มาผมไม่จบเลยนะทั้งนั้นอะ
เขากำลังมา
กำลังติดต่ออยู่ครับสักครู่นะ
ถ้าเขาไม่มาผมก็ผมเล่นต่อนะ เพราะมีหลายประเด็นที่ต้องคุยกันเลยครับ เพราะผมมารอนานแล้วอะ10 นาทีได้ละ เอ้าแล้วเดี๋ยวนะครับ TC แล้วอย่างนี้คือมันยังไม่คุยจบแล้วคุณให้อนุญาตให้ไปออกแก๊งได้ไงเอ่ย ผมยังไม่มีใครมาคุยจบเลยนะครับอันนี้ถูกไหม
ใช่ครับใช่
แล้วอนุญาตให้เขาไปออกแก๊งได้ไงครับในเมื่อเรายังไม่เจรจาจบศึกกันเลยอะ ไม่ได้
อันนี้เดี๋ยว
นะแบบนี้
ผมรู้สึกว่าเมื่อวานเหมือนเขาจะคุยกับแดนนี่ไว้อะครับซาเวตอะนะ
อ่ะอ๋อ
แต่ว่าเขาไม่ได้คุยในส่วนเขาไม่ได้คุยในส่วนของที่ว่าศึกนี้นะครับไม่เกี่ยว
ใช่ มันต้องคุยหรือเปล่าครับถ้าไม่คุยจะ
เหมือนว่า ใช่อันนั้นผมเข้าใจครับแต่เหมือนว่าเมื่อวานที่เขาคุยกับแดนนี่คุยอีกเรื่องหนึง
อ๋อ
อาจจะเป็นเรื่องแก๊งของ
แต่ผมว่ายังน่ายังออกไม่ได้นะเพราะมันยังจบไม่สมบูรณ์อะ
ได้ครับเดี๋ยวรับเรื่องไว้แล้วบอกแดนนี่ต่อเรื่องให้ครับ
แล้วเขาจะมาไหมครับตอนนี้
หมายถึงซาเวตนะครับกำลังติดต่ออยู่ครับเพราะว่าเหมือนว่า
ใช่ครับ เพราะมันมีตุกติกหลายเรื่องเลยครับที่ผมได้รับข่าวมา
ติดต่อแล้ว ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ครับเพราะว่าเมื่อกี้เขาติดต่อได้ครับแต่ว่าเหมือนแบบว่ามีแต่คนที่ตัดสินใจไม่ได้อะที่ติดต่อไปอะนะ
อ๋อ
ตอนนี้คนตัดสินใจของซาเวเขาไม่อยู่อะค่ะ
ใครครับ
หรือจันทร์อังคารจะไปทำอะไรก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวถ้าซาเวตมาแล้วเดี๋ยวประกาศเรียกตัวแทนอีกทีก็ได้ครับจะได้ไม่เสียเวลา
เอา
เพราะว่าเสียเวลา
แบบนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวถ้าสมมุติถ้าเกินสักทุ่มครึ่งเนี่ยผมให้ชั่วโมงหนึ่งถ้าเขาไม่มาคุยเนี่ยก็คือ
มาสักพัก
ผมก็ไม่คุยจบแล้วนะถ้างั้นอะเขาก็ออกแก๊งยังไม่ได้ด้วยเพราะเรายังไม่จบสมบูรณ์อะแล้วคุณก็ไปอนุญาตให้เขาออกแก๊งได้ไงอะเอาอีกแล้วเรื่องเก่าเรายังไม่ได้คุยกันเลย เรื่องใหม่มาอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาออกแก๊งได้ไง ไม่รู้ว่าคนที่โทรไปอ่ะเขาอยู่ในแก๊งอยู่แล้วหรือเปล่าแต่เขาพยายามติดต่อ
ไม่ครับ เมื่อกี้ผมได้ยินว่าออกเหลือ15คนไง
ให้ ใช่
นะครับจันทร์อังคารไปเล่น story ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทุ่มครึ่ง
เอาเรื่องนี้เข้าไปไปถามให้ด้วยนะครับ
ดี๋ยว อีกที
เรื่องที่ผมถามไปว่าเอาออก
ได้ครับ เดี๋ยวถามให้ครับ
ได้ไงอะไรเงี้ย
ว่าติด story อยู่แล้วออกยังไง
ใช่ใช่ครับถ้าเมื่อวานมีคนมาคุยจบอะไรเงี้ยเออแล้วเขาออกกับผมไม่ติดเลยแต่ว่าผมยังไม่มีใครมาคุยไงจันทร์อังคารอ่ะ
ครับผมครับ
โอเคครับโอเคไปที่60เดี๋ยวเว้ยว่าเราไหวเราเยอะวันนี้เราเยอะ
เมื่อวานคุยเรื่องจบอะไรวะ
ไม่ว่าไม่มีใครคุยไม่เหรอ
กูไง
ไม่มี
ไม่ได้คุยกับมัน
ไม่ได้คุยพี่เราไปยืนเราไปยืนตรงนี้
มึงไม่ได้คุยกับมันเราแค่มายืนตรงนี้เราไม่ได้คุยกับมัน
เรามายืนพี่แจ็คพี่แต่
เพราะกูถามแล้ว
มายืนเฉยๆ
กูถามก่อนที่กูจะมาอยู่แล้วแหละไอสัตว์กูคงน่าจะไม่พลาดหรอกมั้งกูถึงถามไงว่ามึงมีประเด็นอะไรหรือเปล่ากูได้ล่อมันได้ไอ้เหี้ย
ไปแต่กูบอกว่ามีประเด็นอยู่มีประเด็นกับ
อ๋อบอก
ไอ้วาเลน
มึงพูดไปใช่ป่ะเมื่อวานอ่ะมึงพูดไปใช่ปะ
เออกูพูดแล้วมีประเด็นกับวาเลนมันก็รู้นะว่ามันเป็นคนแซะมันก็รู้นะมันเป็นคนพูดกับวาเลนนะ
โอเค สวย โอเค
เออมันก็คอมเมนต์กันอยู่นะไอ้เหี้ยแต่มันคือมันจะมายุบหนีไม่ได้ละไอ้เหี้ยมันพูดไปขนาดนั้นนะไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าเขาจะเอาต่อวาเลน
เออเขาก็พูดอยู่กูก็บอกอยู่ให้วาเลนไปเดินเรื่องไว้ก่อน
ตอนบ่ายก็กูได้ยินอยู่
ควรไปฉกศพเขาขนาดนั้นไอ้เหี้ยจะหนีจบปัญญาอ่อนหรือเปล่า
มึงดูดิเป็นภาพที่หาดูได้ยากอ่ะใน4-5 วันที่ผ่านมาเอ้ยเออในอาทิตย์ที่ผ่านมาดีกว่ามึงดูดิคนเรายืนอยู่เนี้ยเป็น10อ่ะไอ้เหี้ย
รู้สึกดีใจพี่
ตื้นตัน
เออไปที่60ต่อเดี๋ยวกูไปเลเวลล่างไปเอาของกัน